ทีมแบบคุณครูและลูกศิษย์และเขาจะดำเนินรายการเทควันโดของเขาเองเพราะฉะนั้นขอเสียงตบมือให้กับเทควันโดด้วยค่ะ
อ่ากราบสวัสดีท่านผู้ปกครองอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะครับผมที่กับผมนะครับครูวุฒินะครับแล้วก็คุณครูไลท์พาน้องๆเทควันโดนะครับจากสยามกลการรัตนาธิเบศร์มาให้ท่านผู้ปกครองได้รับชมกันนะครับผมก่อนอื่นสวัสดีกันก่อนครับ อ่าเป็นการสวัสดีทักทายแบบเกาหลีนะครับผม เดี๋ยวน้องๆจัดแถวสักแป๊บนึงนะครับผม ครับสองแขน ห่างกันสองแขน โอเคครับผมจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ การแสดงชุดแรกนะครับจะเป็นการแสดงการใช้มือเปล่านะครับในท่าทางการชกตามจังหวะต่างๆนะครับผมพร้อมแล้วรับชมได้เลยครับ ท่าแรกนะครับจะเป็นการชกหนึ่งหมัดนะครับผม โอ้แข็งแรงกันมากเลยนะครับผม ต่อไปสองหมัดครับผมต่อเนื่องครับสองหมัด ต่อไปสามหมัดครับผมสามหมัดเร็วๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการใช้เท้านะครับผม ท่าแรกจะเป็นท่าเตะ front kick เป็นการสะบัดปลายเท้าไปด้านหน้าครับ ต่อไปจะเป็นการเตะออกด้านข้างนะครับผมเป็นการบิดตัวเตะนะครับ จบไปแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการแสดงท่าทางการเตะแบบเป็นชุดนะครับผมจะให้น้องชุดที่หนึ่งนะครับขึ้นมาทำการแสดงก่อนนะครับ ถอยหลังนิดนึงครับถอยหลังนิดนึง จับตาดูให้ดีนะครับจะเป็นการเตะห้าครั้งต่อเนื่องครับผม ยังไม่ชัดเจนครับขออีกหนึ่งครั้งครับแบบชัดๆเน้นๆครับ ต่อไปมาดูรุ่นพี่บ้างนะครับผมรุ่นพี่เตรียมตัวครับ โอเคเมื่อกี้แค่ซ้อมนะครับขออีกหนึ่งรอบแบบเน้นๆอีกหนึ่งที่ โอเคขอเสียงปรบมือให้ชุดนี้ด้วยครับผมแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับยังเหลืออีกหนึ่งชุดครับนั่นคือการทำลายแผ่นไม้นั่นเอง เด็กๆชุดที่หนึ่งครับขึ้นมาเลยครับผม อ่าชุดแรกนะครับน้องโนนะครับจะเป็นคนชกแผ่นไม้ให้ท่านผู้ปกครองได้รับชมนะครับ เดี๋ยวขอจัดเตรียมสักแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บนึงครับน้องโนพร้อมไหมพร้อมไหมครับ พร้อมเหมือนขอดังๆหน่อยพร้อมไหม
พร้อมครับ
โอเคพร้อมแล้ว เตรียมตัวนะครับ อ่ะพร้อมแล้วรับชมได้เลยครับผมไปครับ โอ้โหเตะได้หนึ่งทีต่อไปชกโอ้โหหักไปแล้วอ่ะเคารพกันดูครับ โอเคหนึ่งชุดผ่านไปต่อไปครับคนที่สอง ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะ น้องภูมินะครับน้องภูมิตัวเล็กนิดเดียวแต่แรงเยอะมากเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเตะแผ่นไม้หักไหมนะครับ อ่ะภูมิพร้อมยังลูก โอเคไปเลยครับผม หนึ่งทีสองทีหันกลับมาหันกลับมาเตะโดดโดดโอ้โหหักไปแล้ว น้องอาจจะเขินบ้างนิดหน่อยนะครับรีบเข้าไปเลย อ่ะชุดที่สามครับคนที่สามออกมาเลยครับ โอเคครับไปไปอ่ะขออีกคนนึงอีกคนนึงออกมาจาก คนนี้นะครับชื่ออะไรน้องชื่ออะไรครับ น้องมอสน้องมอสเต็มที่นะครับลูกอ่าพร้อมแล้วไปเลยครับมอส ไม่แน่ ไม่แน่มอสตั้งหลักดีๆครับกระโดดทิพย์โอ้โห หักสองท่อนไปเลยสวยงามมากจริงๆต่อไปพี่ใหญ่ของเราครับออกมาเลย น้องมาร์คนะครับผมต่อไปถ้าโตกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะส่งประกวดนายแบบนะครับ โอเค แป๊บนึงครับมาร์คแป๊บนึงครับ อ่ะ มาร์คพร้อมแล้วไปเลยครับเอาไหมเอาไหมโอ้โหหนึ่งที โอ้โห หักไปแล้วสวยงามมาก ยังไม่หมดครับไฮไลท์ของเราอยู่ที่คนสุดท้ายน้องคนสุดท้องนะครับผม ตัวเล็กแต่กำลังมหาศาลนะครับผม อ่ะเคารพครับเคารพกันดูหรือเคารพกันดูโอ้โห ความน่ารักนี่ได้ใจไปเกินครึ่งแล้วครับ เฮ้ยโอ้ยขอเสียงปรบมือด้วยครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมเดี๋ยวให้น้องๆสวัสดีท่านผู้ปกครองอีกหนึ่งทีนะครับจัดแถวครับผมเป็นแถวตรงแล้ว ท่านผู้ปกครองอยากจะถ่ายรูปบุตรหลานของท่านเชิญด้านนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวให้น้องๆจัด